นั้น แม่โคลูกอ่อนวิ่งสวนทางมาด้วยความตกใจ ขวิดข้าพระบาทจนสิ้นชีวิตก่อนถึงพระสถูป แต่ด้วยจิตที่ตั้งมั่นบูชาพระบรมสารีริกธาตุ บุญนั้นก็นำผลทันตา นำพาข้าพระบาทมาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้เพคะ ท้าวสักกะเทวราชให้ข้อธรรมแก่เหล่าเทวดาทั้งหลาย ดูก่อนมาตลี จงพิจารณาผลแห่งกรรมอันน่าอัศจรรย์นี้เถิด แม้ไทยทำเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อประกอบด้วยจิตเลื่อมใสในพระตถาคต หรือในสาวกของพระองค์ ผลบุญย่อมยิ่งใหญ่เกินคาด มาเถิดมาตลี เราทั้งหลายพึงบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระตถาคตให้มากขึ้นเถิด เพราะบุญที่สั่งสมไว้ย่อมนำความสุขมาให้ ไม่ว่าพระองค์จะยังทรงพระชนอยู่ หรือเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วก็ตาม เมื่อจิตตั้งมั่นถูกต้อง ผลบุญก็ย่อมสม่ำเสมอ สัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ ผู้บูชาพระตถาคตย่อมได้บังเกิดในสวรรค์ พระตถาคตทั้งหลายย่อมอุบัติขึ้นเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก ข้อคิดจากเรื่องปีตวิมาน หนึ่ง เจตนาสำคัญเหนือทุกสิ่ง แม้บุญยังไม่สำเร็จด้วยการกระทำ แต่เพียงตั้งจิตมั่นว่าจะไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุก็มีอานิสงส์ใหญ่หลวง เจตนาที่บริสุทธิ์เพื่อเคารพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมนำผลบุญเกินกว่าที่จะประมาณได้ สอง การสักการะพระบรมสารีริกธาตุเป็นบุญใหญ่ พระบรมสารีริกธาตุคือองค์แทนพระพุทธเจ้า การตั้งใจบูชาด้วยจิตเลื่อมใส เป็นบุญที่ส่งผลให้เกิดในสุคติ แม้ยังไม่ได้บูชาโดยตรง สาม ดอกไม้เป็นพาหะนำบุญ แม้เป็นเพียงดอกบวบขม แต่เมื่อถวายด้วยความศรัทธา ก็เป็นเครื่องบูชาที่มีคุณค่ายิ่ง ประโยชน์ของดอกไม้ในการบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่จิตผู้ถวาย ไม่ใช่ที่มูลค่าของดอกไม้ สี่ ความไม่ประมาทในโอกาสทำบุญ ชีวิตไม่แน่นอน อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นทุกเมื่อ การรีบทำบุญเมื่อมีโอกาสจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ชอบคลิปบรรยายธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปเข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ